อือฮึ
ที่สอนว่าหน้าที่ของแม่เนี่ยที่พึงมีต่อบุตรเนี่ย
อ๋อ
ที่ที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
เอ่อจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
ลองขึ้นที่ถกให้เขาดูเนาะ
ขอบขอบพระคุณค่ะ
หน้าที่ของ มารดาบิดา <coughs> ที่มีต่อบุตรเนี่ยพระองค์ก็มีตรัสไว้ในเล่มคฤหัสถ์ชั้นเลิศเนี่ยมีนะ อ่าเดี๋ยวก่อนกลับจะเอาคฤหัสถ์ชั้นเลิศติดไปด้วยก็ได้นะอ่าอาจจะได้ไปศึกษา นะ ทิศเบื้องหน้า นะ อืม คือมารดาบิดานะอันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการนะ ส่วนทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะห้าประการคือ หน้าที่ของพ่อแม่นะหนึ่งห้ามเสียจากบาป นะ อย่างที่สองเนี่ยให้ลูกเนี่ยตั้งอยู่ในความดี นะ อย่างที่สามเนี่ยให้ศึกษาศิลปวิทยาก็คือให้ความรู้นะให้เขาศึกษามีความรู้ อย่างที่สี่เนี่ยให้มีคู่ครองที่สมควร นะ และอย่างที่ห้าเนี่ยมอบมรดกให้ตามเวลา นะ อย่างนี้ นี่ ได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วแค่นี้
ถ้าเราปฏิบัติตามนี้สมบูรณ์แล้วก็
ก็พอแล้ว
เราเราก็พอแล้วปล่อยวางได้ใช่ไหมคะเราไม่ต้องทุกข์ใจอะไรอีกใช่ไหมคะ
ใช่ปล่อยวางแล้ว ไม่ต้องทุกข์ใจแล้วนั่นคือเหตุปัจจัยของเขาละเหตุปัจจัยฝั่งเราสมบูรณ์แล้ว
อ่าค่ะงั้น
เหลือฝั่งของเขา
ค่ะค่ะ
เหมือนกับผู้เจ้าสอนธรรมะแล้วคนไม่บรรลุอ่ะ นั่นคืออยู่ที่ฝั่งเขาละเครื่องส่งดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ คือตอนนี้โยมโยมมีความแบบทุกข์ใจนะคะ
นะ อ่าฮะ
เอ่อ อยากแต่ตอนนี้จะไม่ทุกข์ใจแล้วค่ะคิดว่าหน้าที่ของแม่นี่ทำสมบูรณ์แล้วนะคะ
นะฮะ อ่า ก็เหมือนคนมา มาบอกผู้เจ้านะว่าผู้เจ้าก็สอนดีสอนเก่งเนี่ยนะยังอยู่ทำไมบางคนบรรลุทำไมไม่ไม่บรรลุพระองค์ก็บอกตถาคตเป็นเพียงผู้บอก นะ ลูกต้องไปทำเอาเอง และเราก็ไม่ ไม่มี อิทธิปาฏิหาริย์ที่จะไปสั่งว่าลูกจงเป็นอย่างนั้นลูกจงเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครในโลกที่จะสั่งสัตว์นั้นจงเป็นอย่างนี้จงไปรวยจงไปจนจงไปตายเขาจะเป็นไปตามกรรมของเขา พระองค์บอกว่าคนเราเป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นชาวนาก็เพราะกรรมนะอ่าเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมอย่างนี้ กรรมของเขานั่นแหละจะเป็นตัวส่งผล นะที่ให้สัตว์ผู้ยังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ยแล่นไป นะตามเหตุปัจจัยที่เขาได้เคยกระทำมานะ เราก็ได้แต่สร้างเหตุปัจจัยใหม่เข้าไปให้เขาดังนั้นเหตุปัจจัยที่ควรจะให้แก่เขาก็คือธรรมะของพระศาสดา <coughs> ให้เขาเนี่ยได้เป็นผู้สดับในธรรมของพระศาสดาธรรมะพระศาสดาจะไปกล่อมเกลา จิตใจเขาชะล้างกิเลสของเขา องคุลิมานพระองค์ยัง ล้างได้เลยธรรมะอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอนเราต้องเอาคำพุทธเจ้าไปล้างกิเลสในใจเขา คำเรามีน้ำหนักไม่พอ นะ เราต้องให้เขาได้สดับในคำของตถาคตนะ เปิดแผ่นให้เขาฟังนะเขาไม่ฟังก็หาวิธีนะนะที่บอกมีโยมอยู่คนนะอยากจะให้คุณพ่อได้ยินได้ฟังธรรมะ นิมนต์อาตมาไปบ้านพ่อขับรถหนีออกไปอ้าวไม่เป็นไรหาวิธีต่อไป ไปส่งพ่อที่บ้านต่างจังหวัดเมืองจันทร์นะ สามชั่วโมง เปิดแผ่นในรถให้พ่อฟังตลอดเลย พอลงรถพ่อบอกว่ามีอีกแผ่นไหมลูกนะขอฟังหน่อยอ่าได้ละใช่ไหมขอให้คนได้ฟังเถอะคำพระพุทธเจ้าเนี่ย นะ อ่าศรัทธา นะเพราะในครั้งพุทธกาลเนี่ยเขาบอกเลยว่าใครฟังคำตถาคตเนี่ยไม่รอดนะ คือศรัทธาทุกคนนะอ่าเพราะคำพุทธเจ้าเนี่ยประกอบด้วยปาฏิหาริย์มีเหตุมีผลนะอ่า นั้นเราก็สร้างเหตุปัจจัยตรงนี้เนาะ ช่วยก็จะได้อนุเคราะห์อย่างน้อยลูกเราก็จะเป็นปุถุชนผู้ได้สดับขึ้นมา เป็นผู้ได้สดับในคำของตถาคตดีกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับขยับฐานะละ ซึ่งจะสามารถบรรลุธรรมได้ตลอดเลยนะตามอินทรีย์ของเขา หรือถ้ายิ่งถ้าเขาทำสมาธิได้บวกกับได้เคยสดับเขาจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลเนี่ย เนี่ยพุทธเจ้าจะตรัสอธิบายบอกไว้หมดนะ